อ่ะแนะนำเลย
ครับ สวัสดีครับ ชื่อชวลิตชัยงามนะครับ เป็นคณะกรรมการของตลาดน้ำสามวังครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเข้าสู่ตลาดน้ำสามวัง ครับคำว่าตลาดน้ำสามวังคืออะไร บางคนก็สงสัยวังนี่มันคืออะไรใช่ไหมจริงๆพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่น้ำพื้นที่ลุ่ม วังแรกก็คือวังหิน คำว่าวังหินเนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายตรงตลาดน้ำสามวังนี่ คำว่าวังหินเนี่ยวังหินคือเป็นที่มาของตำบลเราเลยของเราตำบลนาวังหิน คลองที่เราจะล่องเรือบริเวณวังหินเนี่ยมันมีถ้ำถ้ำหนึ่ง อยู่ใต้น้ำ เขาเรียกว่าถ้ำวังหินบริเวณลานหน้าถ้ำมันเป็นหินเขาใช้นาข้าวนะที่นี่เป็นพื้นที่ปลูกนาข้าวเวลาเขาจัดตั้งตำบล
อืม
เขาใช้พื้นที่นาข้าวบวกกับถ้ำวังหิน จึงเป็นตำบล นาวังหินนะครับ
อ่า
นี่คือวังที่หนึ่งครับคือวังหิน
อ่าอ่านั่งเลย
ส่วนวังวังที่สอง วังที่สองวังวังตะเคียน วังที่สองคือวังตะเคียนวังตะเคียนอะไรมันลุ่มลุ่มน้ำตรงนั้นอ่ะ มีต้นไม้ตะเคียนอยู่ต้นหนึ่งล้มขวางคลองอยู่ นะฮะ
อ๋อ
เราก็อัญเชิญขึ้นมาเมื่อวันที่สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสองเราก็เริ่มเดินเรือตั้งแต่วันนั้นเลยสิบหกสิงหา
อืม
คนบังเอิญถูกหวยสิบสองล้านเขามาสร้างศาลเลยดังใหญ่เลย แม่ตะเคียนเนี่ยตามตำนานแม่ตะเคียนเขาบอกมีอยู่สี่นางด้วยกัน
เออ
คุณยายขันทองเป็นแม่แม่จันอบแม่จันหอมแล้วก็แม่สร้อยสังวานเป็นลูก
เออ
เออนะก็ชอบให้โชคคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมา ส่วนวังที่สามคือวังโมก
หวัง
โมกคืออะไรไม้น้ำชนิดหนึ่งไม้พุ่มที่ดอกขาวๆที่ตามห้องน้ำอ่ะ
อ๋อตาม
คือที่เนี้ย
ต้นโมก
ปกติคือต้นโมกน้ำนั่นแหละ บริเวณเนี้ยมันเยอะเขาจึงเรียกว่าวังโมกวังโมกที่ปลาเยอะๆเมื่อก่อนนี้ชาวบ้านที่เนี่ยทำนาก็ใช้ควายเอาควายเย็นๆเอาควายลงมากินน้ำวังโมกไปหาปลากันตรงนั้นปลามากินมูลควาย
อืม
ขี้วัวขี้ควายนั่นแหละ ปลาที่ไม่มีเกล็ดอาจจะเยอะเนื่องจากว่าเป็น ปลาขยงปลาดุกปลากด ปลาเนื้ออ่อนเยอะมากที่นั่นเขาจึงเรียกว่าวังโมกเนี่ยเป็นที่มาของสามวัง ซึ่งท่านนายกมนพศรีนวลเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง คือคำว่าสามสามวังเนี่ย เขาให้ชาวบ้านนะโหวตนะจะใช้ชื่ออะไรตั้งชื่อไปสิบยี่สิบชื่อ มันตกที่วังโมกไอ้ไอ้วังสามวังก็จึงกลายเป็นตลาดน้ำสามวัง ส่วนตรงเนี้ยพื้นที่ท้ายวังของเราตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วตลาดน้ำสามวังมันเชื่อมต่อระหว่างข้างหน้าคือติดวัดใหม่นาวังหินต้องนั่งเรือเข้ามาประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง ค่าเรือโดยสารเรือก็เหมาลำนะฮะลำละร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยประมาณเนี้ย ถ้าเยอะๆหน่อยก็อาจจะสองร้อยกว่าบาทสามร้อยอะไรประมาณนี้นะครับไม่เกินสามร้อยว่างั้นเถอะ ครับนั่งเรือเข้ามาลงตรงนี้ตรงนี้คือพื้นที่ท้ายวังท้ายวังนี่เป็นพื้นที่ประมาณ สามสี่ ไร่นะฮะเราก็จัดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงก็คือปลูกทุกอย่างที่จะกิน ปลูกทุกอย่างที่จะทานแล้วก็เลี้ยงทุกอย่างที่มันเป็น ให้โปรตีนปลาในหนองน้ำเรามีปลา ในนาเรามีข้าว นี่เพิ่งเกี่ยวขึ้นไปฮะเกี่ยวขึ้นไปนาชุดนี้เพิ่งเกี่ยวขึ้นไปเมื่อเมื่อวันซืนนี่
อืม
นาข้าว แล้วผมพอก้าวตรงนั้นจะดำใหม่อ่ะจะมาดำตรงเนี้ย
อ๋อจะมาดำตรงนี้เพราะกล้ามะลิแดง
เออมะลิแดงเอา <laughs> จริงๆพื้นที่แถวเนี้ยสมัยก่อนปลูกข้าวหอมมะลิชั้นหนึ่งของอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะ
อืม
ตอนนี้ก็ไปปลูกนาปังมั่งอะไรมั่งแล้วก็เลยปลูกข้าว มะลิแดงไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ดูกันนะครับ แล้วทำไมเราปลูกไผ่ไว้เยอะ พื้นที่ที่นี่นะครับ เป็นพื้นที่น้ำท่วม แล้วไผ่เนี่ยเป็นพืชหนึ่งชนิดนะหนึ่งในสักสี่ห้าชนิดที่น้ำท่วมแล้วไม่ตาย เพราะอย่างอื่นมันตายหมดอะกล้วยอะดูน้ำท่วมเกินห้าวันตายไผ่มันท่วมเป็นเดือนก็ไม่ตาย ชาวบ้านที่เนี่ยเป็นอำเภอพนัสนิคมขึ้นชื่อเรื่องจักสานใช่ไหมทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีเนี่ยจักสานดีที่พนัส
ใช่
ชาวบ้านที่นี่ก็จะปลูกไผ่ สีสุก เพื่อไว้จักสาน
อืม
แรกๆเขาจะสานอะไรรู้ไหมสานสุ่มสานไซสานกระบุงสานตะกร้า ภาชนะใช้สอยใช้ไผ่สีสุกปลูก ปลูกไผ่ไว้เพราะอะไร หนึ่งจักสานจริงๆจักสานเป็นผลพลอยได้ปลูกไว้ขั้นแรกก็ปลูกกินหน่อก่อนปลูกไว้ริมตลิ่งกันน้ำสองกันน้ำเซาะ เพราะรากไผ่มันจะยึดประสานน้ำน้ำท่วมไงน้ำไหลแรงมันยังไงก็ไม่พังสามลำใช้สอย ครับถือว่าประโยชน์คุ้มนะไผ่สีสุก บ้านที่เนี่ยในในณปัจจุบันเนี่ยทุกครัวเรือนในตำบลนาวังหินหรือว่าอำเภอพนัสเนี่ยจักสานเป็น
อืม
แม่บ้านเนี่ยจักสานแม่บ้านผมมาจากอีสานก็จักสานเป็นสารสารอะไรไหมตอนนี้ส่งอะไรรู้ไหมสารไอ้ฝาชีครอบกับข้าว
อ๋อ
ปัจจุบันเห็นที่ไหนอ่างทอง
อ่าใช่
<laughs> ใช่อำเภอไชโยนั่นแหละ
อ่ามันจะมีอ่างอ่างอ่างทอง
ที่นี่เอาไปส่งครับ ที่นี่เอาไปส่ง
อ๋อเอาไปส่งขายตรงนู้น
เอาไปส่งที่นี่ <laughs> สัปดาห์สัปดาห์ละครั้งฮะเสาร์อาทิตย์ก็จะเอาไปส่งนั่นแหละเต็มรถกระบะไปสองสามคันนั่นแหละเอาไปส่งไปจากพนัสนิคมนะครับ
เอ อ เออ อืม
<laughs> ก็บอกอ่างทองจักสานเอามาดูเดินดูกันข้างใน
อ่ะ
ดูเลี้ยงกบกันไหมทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าเออ
เออ
ดูเลี้ยงกบ
เราดูปลายปลายของตลาดก่อน เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปข้างหน้า
ตรงนี้เป็นอ่าชิงช้าเขาเรียกว่า
นะครับ
ชิงช้าแมวฮะเราไปจำแบบมาจาก ภาคเหนือ ภาคเหนือมันจะใช้ไม้ใช่ไหมชิงช้าแมวหรือชิงช้ากะเหรี่ยงอ่ะตอนนี้เราใช้เหล็กเนื่องจากว่ามันไม่ผุดิ
อ่า ใช่
ก็ใช้คนโยกนะฮะ ใช้คนโยกตรงนี้ก็ใช้
อ่า
คือกติกาการเล่นก็คือฝั่งตรงข้ามกันนั่งน้ำหนักต้องใกล้เคียงกัน มันจะได้ balance กัน
อ๋อ
ได้ทั้งสองคนและสี่คน อ่ารอบหนึ่งประมาณยี่สิบบาทต่อคนนะครับ
รอบละยี่สิบบาท
ครับ
อืมได้สนุก
มะม่วงที่เห็นเป็นอของชาวบ้านที่เนี่ยเขาปลูกไว้นานแล้วเป็นมะม่วงอบเขียวเสวย
บ
เขียวเสวย
เขียวเสวย
ใช่ครับ ก็เมื่อ ฤดูมะม่วงที่ผ่านมานี่ ปล่อยให้นักท่องเที่ยวสอยเลย
อ๋อ
คุณจะเอาลงมาเท่าไหร่ผมคิดคุณโลสิบห้าบาท
มาเที่ยว เที่ยวด้วยได้มะม่วงด้วยสอย
สอย ใช่ผมเอาตะกร้อไปหนึ่งเขาก็สอยสอยสอย
สอยเออ
เอ่อโลละสิบห้าบาทคุณจะได้กี่โลก็เรื่องของคุณ
เออ
ผมก็บอกเขาให้มะม่วงเยอะคุณสั่งไอ้ช่างเกินเกินกิโลหน่อยก็ได้โลครึ่งคุณก็บอกผมโลนึงก็ได้ผมไม่ดูว่าคุณเราบอก
เออ <laughs> อันนี้คือบ่อเลี้ยง
อันนี้ปลา
ปลา
เป็นปลาทับทิม นี่นี่นี่มุดเข้าไปแล้ว น้ำมันจะขุ่นนิดนึงแต่มันอยู่ในนี้ มันมุดหนีเออปลาทับทิม
เออ ปลาทับทิมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยบ่อเลี้ยงปลาทับทิม
เออทับทิมใช่นี่นี่อันนี้ไม่ต้องบอก
อันนี้คือที่ตัด
ไม่รู้ปลูกกอไผ่มันเป็นหน่อไม้
ตัดหน่อไม้
เออแต่ปลูกหน่อไผ่นะนี่มันเป็นหน่อไม้แปลกแปลก
เออเนาะ
ใช่ อันนี้
นี่เคโลครับ
เออกิโลกิโล
เคโล
เออกบ
กบ
กบนี่ได้ประมาณเกือบเกือบเดือนเดือนนะประมาณหนึ่งเดือน
นะ
ประมาณหนึ่งเดือน กบเนี่ย เราเลี้ยงสองกระชังเพราะอะไรมันมาชุดเดียวเนี่ยคือมันโตแล้วต้องแยกออกตัวใหญ่มันกินตัวเล็ก
อืม อ่า
เออกบมันกินมันเป็นเป็นกินสัตว์เออสัตว์กินเนื้อ
เป็นสัตว์กินเนื้อ
เพราะฉะนั้นอาหารกบก็คือหอย
อืม
หอยทุบเนื้อปลาอะไรพวกนี้มันเขาจะกินฮะอาหารกบ กบก็กินพืชเล็กน้อยแต่จริงๆเขากินเขากินเนื้อ
อ่า
ครับนี่อายุก็ ประมาณสักสามเดือนก็บริโภคได้แล้วจะเราบริโภคอยู่ตรงไหน
เพราะเราต้องเอามุ้งครอบด้วย
ใช่ใช่
กันนกมากินกบ
ใช่กลางคืนนกมันมีนกแสกนะ นกฮูกนกแสกไงตัวกินกบ ไผ่พวกนี้ที่เขามาปลูกใหม่นี่เขาเรียกว่าไผ่ ตรงไต้หวัน
ไผ่ตรงไต้หวัน
หรือว่าตรงลืมแล้ง
ตรงลืมแล้ง
ครับเราจะปลูกไว้เพื่อ บริโภคหน่อแล้วก็กันน้ำท่วมมันไม่ตายก็เลยปลูกพวกนี้ ข้างในนี่เป็นสายบัวนะสายบัวทานได้
อ๋อมีสายบัวอีกนะครับ
ใช่สายบัวมี
เพราะสายบัวกิน
เออ
แกงส้ม
ใช่ใช่ อันนี้เป็นกล้วยหอมครับ กล้วยหอม
เนี่ย
กล้วยหอม กล้วยหอมก็ปลูกไว้อันนี้กันแดงครับ
โอ้
กันแดงอยู่ประมาณตอนนี้ตั้งในสองสามร้อยต้นมั้ง
อ่า นี่การแดง
กระท่อมฮะกระท่อมกันแดง
นะ
กระท่อมกัน
อนาคต เด็ดเท่าไหร่ก็ได้
เออเออทางกิโลไป
ทั้งกิโลขาย
แต่กระท่อมเนี่ย เออ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนี่นี่ศัตรูของกระท่อมนี่ครับเจอแล้ว
เออ
ศัตรูของกระท่อม
นอน
แมงแมงกินูน แมงกินูนมันมากินใบมัน
เออ
เออแมงกินูนมากินใบมัน
มันได้ทนอึดทนแดด
อืม
<laughs> อ่า
อันนี้เมา เพราะว่าก้านแดงเมา
อันนี้การแดงจะเมาเนาะ
นี่มะละกอฮะพัน มีทั้งฮอลแลนด์แล้วก็แขกดำเนินครับ
เออ
มะละกอ
มีแขกดำเนินแต่อยู่พนัส
ใช่เนี่ยปลูกทุกอย่างจริงนะข่ามีครับ
เออ
เมื่อปลูกไว้ข่าใบแมงลักโหระพา ปลูกไว้ทุกอย่างที่กินได้ปลูกหมด
เออ
นี่มันออกลูกแล้วฮะไก่กำเนิด เข้าตรงนี้นะ เตี้ยลูกดกนะครับ
เตี้ยลูกดก เตี้ยจริง
อัน อันนี้ตำส้มตำโอ้ดูความสูงเตี้ยไหมล่ะ
อ่าเตี้ยจริงเตี้ยจริง
เตี้ยจริงนะเก็บสบายเลย
อ่า
มะเขือมีครับ
เนี่ยไม่ต้องไปใช้ไม้สอย
ตอนโควิด
ยืนเด็ดก็ได้ละ
โควิดรอบแรกปีหกสามเนาะประมาณเมษาปีหกสาม สองเดือนอยู่ในนี้สบายเลยไม่ต้องไปซื้ออะไรเลย
เออ
ปลูกทุกอย่างที่กินกินได้ปลูก
มี มัน อันนี้ต้นมันสำปะหลัง
อ่าใช่ฮะมันสำปะหลังเขาเรียกมันมันห้านาที
อันนี้มันห้านาที มะเขือ
มะเขือพวงนี่
นะครับ
มะนาวมีพอไม่ได้กิน มะนาว
นี่มะนาวพอมีจะได้กิน
อันนี้สมุนไพรต้มไก่
สมุนไพรต้มไก่ครับอันนี้ต้มไก่กินแล้วอารมณ์ดี
<laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดี
นะ
ของมันต้องมี
แก้เจ็บคอ
ของมันต้องมี นี่กำลังเพาะเพาะนี่ไว้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ใครที่ปลูกสวนนะ
อ่า นี่ห้องน้ำที่ใช้รองรองปูนแบบกลมมาผ่าครึ่งเออผ่าผ่าทำเป็นห้องน้ำ
เออทำง่ายครับคือเราไม่ต้องไปฉาบไม่ต้องไปฉาบไม่ต้องไปตั้งเสาไง
นะครับเออ
ใช้ขอบเอ่อ
รองปูน
ขอบบ่อร้อยห้าสิบร้อยสองร้อยมั้งนี่สองเมตร
เอ่อ อันนี้เมตรห้าสิบเมตรห้าสิบ
อ่าเมตรห้าสิบเนาะ
ใช่เมตรห้าสิบ
เนี่ยใครจะปลูกต้นไม้นะอย่าลืมนะปลูกกันฝากกันไปสักสองต้น สวน
คือ
จามจุรี
จามจุลี
เอาใบไว้ทำปุ๋ยอืม
อ่านี่ใบไว้ทำปุ๋ย
ใช่ใช่จามจุรี
ภาษาอีกชื่อหนึ่งคือฉำฉา
ฉำฉาใช่ฉำฉา
นะครับ
ในนี้มีปลาดุกครับเดี๋ยวไปดูไก่กันไก่ไข่ไก่อารมณ์ดี
ไผ่ มี กินกัญชาใช่ไหม
เฮ้ยมันมันมันไม่ได้กินกัญชาหรอก
เออ
กินทุกอย่างกันแหละ
ที่นครนะครับเขามีไก่อารมณ์ดีกินกัญชงนะ
เอาเหรอ
เออแล้วทำไข่เค็มเอ้เป็ดเด็ต้องเป็ดเป็ดกัญชง แล้วก็ ไข่ ไข่เค็มกัญชง
อืม อะไรลูก
อ่าเรามาดู
ไข่เยอะปะดูดิดูไข่ดูดูไข่เต็มเลย
อ่าอุ๊ยชบชบ
อ้าวไหนนี่กำลังนอนอยู่เนี่ย
มองเห็นไหมอ่า
ยี่สิบตัวยี่สิบตัวมันไข่อยู่ประมาณสิบสิบหกสิบเจ็ดฟอง
นะ มันไข่ที่เดียวเหรอ
นี่อีกที่หนึ่งใกล้ๆ
ไอ้ไอ้ที่ทั้งหมดนี่คือตัวเดียว
เฮ้ยหลายๆตัวดิมันผัดกันมาไข่
อ๋อพายมาไข่เพราะรู้มันมีที่เขาเรียกห้องคลอด
ช่องคลอดมันห้องคลอดมันห้องทำคลอด
ห้องคลอดไก่ นะห้องคลอดไก่
เนี่ยพอมันเครียดๆมันจะออกมาข้างนอกเนี่ยมาเล่น มาเขี่ยอะไรเล่นมันก็อารมณ์ดีแล้วก็เข้าไปไข่
อ่า
อันนี้ระหว่างรอคิวไข่ไง
รอคิ้วไข่
รอคิวไข่
และไอ้ลูกกลมๆนี่คืออะไรเห็ดเหรอ
รอคิวเข้าห้องคลอด ขนุนฮะขนุน
อ๋ออ๋อเม็ดขนุน
ขนุนก็ผ่า ขนุนไม่ต้องผ่า
เนี่ยอารมณ์ดี
ใช่ ถ้าอารมณ์ไม่ดีมันต้องเจอหัวขาอ่อน
ทำไมเหรอ
อ่า ขาแดงเอ้า ต้มไง
อ๋อ
เข้าไปดูข้างใน
อารมณ์ไม่ดีก็จบจบชีวิต เปลี่ยนภพภูมิ
ต้มขาอ่อน
ต้มกับขาอ่อนนะ
อันนี้เป็น น้ำหมัก ชีวภาพของปลาเนื่องจากว่ามันมีปลามันตายไง ปลาในกระชังที่เลี้ยงแรกๆเนี่ยนะ
อ๋อก็อันนี้ไว้สำหรับ อ่า
กลิ่นมันจะหอมนิดนึง
อันเนี้ย จริงๆไว้ในเรื่อง
บำรุงดิน
อ่าฮะ
บำรุงดินเหมือนกันจุลินทรีย์ครับ
อือหือ
แล้วก็มีกลิ่นใช้ได้เลยใช่ไหม เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่เลี้ยงของต้นไม้ทุกอย่างปลูกไว้แรกๆเลยคือกล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นเมือง
กิน กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์พันธุ์มะลิอ่องนั่นแหละพื้นเมืองลูกจะสวย
อืม
ไปตัดตัดไว้เครือนึงไปไหนไม่รู้ลุงเก็บไปแล้วมั้ง บัวมีหลายสีนะที่นี่
อ่า อันนี้หัวใจราชสีห์
เออหัวใจราชสี
นี่
บัวที่นี่มีสีขาวสีชมพูสี
บัว
ม่วง
บัวสีขาวสีชมพูสีม่วง นี่ที่
อันนี้ที่พักที่กางเต็นท์ได้ฮะ
เพิง อันนี้กางเต็นท์ได้ด้วย
กางเต็นท์ได้ครับ
นะครับ อันนี้กางเต็นท์ได้
นักท่องเที่ยวกางเต็นท์ได้ฮะ
เพราะมีหญ้าเทียม
มีหญ้าเทียมตรงนี้หญ้าเทียม
ไม่ต้องตัดหญ้า
ไม่ต้องจัด ถ้าฝนตกเราหลบเขานี่
อ่า ถ้าก็เข้า หรือจะกางเต็นท์ในนี้เลยก็ได้ไม่โดนน้ำค้าง
กางเต็นท์ที่นี่ เพราะช่วงไม่ใช่หน้าฝนนะก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามากางเรื่อยๆอยู่ ม
อ๋อ ไม่ใช่หน้าฝน
ี จิกเศรษฐี
ฮะ
เขาเรียกว่าต้นจิกเศรษฐี
อ้าว จิกเศรษฐี
ใช่ใช่เนี่ยต้นจิกเศรษฐี
อ่า นะครับ ต้นนี้ปลอดภัย หนอนกินได้ แปลว่าคนก็กินได้
ได้ฮะ เนี่ยในร่องน้ำมีปลาทั้งนั้นเลยนะปลาปลาดุกบ้างปลา
และไอ้ที่ลอยๆเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ไหนฮะแหนครับ
แหน
ครับจอกเนี่ยนี่จอก
อันนี้จอก
อันนี้จอก
มันจะเป็นรูปจอกใช่ไหม
นี่นี่อันนี้สาหร่ายหางกระรอก
อ่า สาหร่ายหางกระรอกไว้ใส่ตู้ปลา
ไปใส่ตู้ปลาใช่
อ่า อันนี้ใส่ตู้ปลา
นี่ก็จะมีปลาทับทิมอยู่เห็นไหมนู่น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 
อ่า
อันนี้มีกระจับด้วยนะคาราบาวเห็นไหมอย่างเงี้ย
อ๋อเขาควาย
นี่นี่นี่
เขาควาย
ไอ้เขาควายเขาควายอย่างเงี้ย
อ่า ใบ ใบมันจะออกแหลมแหลม
ใช่ มีมีฝักด้วย
นะครับใบเหมือนใบโพ แต่หยักหยักเหมือนแหลมแหลม
ปล่อยแล้ว มีฝักยัง ยังยังยัง
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกใช่ไหม เขาควายคาราบาว นี่แหละอุ้ยออกเต็มไปหมดเลยว่ะ
ปกติ ปกติเยอะที่สุดที่สุพรรณบุรี
ปลูกเยอะใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนออกยัง
เขาควายจะออกใต้ท้อง
ไม่ท้องใช่เราต้องรื้อดู ยังยังไม่ถึงฤดูมั้ง หรือต้องบำรุงไงไม่รู้แล้วก็ปลูกไว้ให้นักท่องเที่ยวเขาดูแหละ นี่ต้นเขาควาย
มีหอย
ที่นี่หอยหอยก็เรียกหอยขมนะเนี่ย
หอยขม
หอยขมกินได้ฮะ
เออนี่เขาเอามาปล่อย
กินได้ ไม่ไม่มันอยู่ธรรมชาติที่นี่มีธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อ นึกว่ามาปล่อย
ไม่เอา
ปล่อยสะเดาะเคราะห์
อ๋อที่ว่าปล่อยหอยเหรอไม่ใช่ ใช่ธรรมชาติ
ที่หลังเราทำบ่อไว้สำหรับปล่อยสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์เนี่ยเฮ้ยมีข้างหน้ามีอยู่
เออ อันนี้
นี่ยอ
ย่อ
ยอ
ยกยอปอปัด
ยกยอ อ่าธาตุเหล็กดีที่สุดคือใบยอ
นะครับใบยอใบยอ
ธาตุเหล็ก
ใบยอเจ็ดใบกับ
แก้
เอ่อมะตูมสามารถช่วยคนที่เป็นโรคไตนะครับดื่มแทนน้ำได้
แต่ที่นี่เขาทำอะไรรู้เปล่าหมก
อ่ะหมกห่อหมกห่อหมก
<laughs> หมกปลา
นะครับห่อหมกปลาลูกยอเขาไปหมักได้นะ
เออลูกยอหมักได้
หมักทำเหล้าลูกยอ
ดูปลูกตรงนี้ก่อนตรงนี้อะไรนี่นี่
อ่าดูตรงนั้นมีสะพานที่เราถ่ายแบบ
สะพานเดี๋ยวขึ้นไปดูเลยเดี๋ยวเดินคุณเดี๋ยวเนี่ยมาดูก่อนนี้เรา เราจะทำเป็นทรงเลขาคณิตปลูกผักนะ
อ่า
ตัวนี้มันหมดไปแล้วอันนี้เป็นสามเหลี่ยมปลูกถั่ว
อ่า
ไอ้สี่เหลี่ยมนั้นปลูกน้ำเต้า
อ๋อน้ำเต้า
ไอ้ทรงโค้งหักไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ปลูกบวบไว้ตอนนั้น
ปลูกบวก
ใช่ใช่ ไปขึ้นไปดูบนบันไดสวรรค์ บันไดทั้งหมดมีสิบสองขั้นนะเขาเรียกสวรรค์ชั้นสิบสอง
อ๋อ ไม่ใช่เจ็ดขั้นนะ
ไม่ใช่สิบสองเลย
เพราะจริงๆสิสวรรค์ไม่มีถึงเจ็ดขั้นนะ
โอ้ยนี่เกินไป
เออ
เพิ่งเดี๋ยวอีกน่าจะวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอารถเข้ามาตี
ตีนี่เหรอ
เพื่อทำเชือกไว้
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาจุลินทรีย์ฉีดก่อน
มันมีย่อยอยู่ไหมอ่ะ
มีย่อยมีมีอยู่มีอยู่
ยังเหลืออยู่เนาะ
เหลืออยู่ครับ ก็จะเอาย่อยเนี่ยมาพ่นไว้ก่อน
อ่า อ่าแล้วช่วยถ่ายถ่ายเก็บข้อมูลให้ด้วย
แล้วก็ตี ได้
เพราะว่าอันเนี้ยเราเดินย่ำเองเราจะรู้เลย
ใช่ใช่ผมนี่แหละจะต้องเป็นคนย่ำคนอื่นไม่ได้ย่ำด้วยอันนี้บัวเขาเรียกบัวขี้แบ้นะ
<laughs> บัวขี้แบ
เออบัวนี่เข้าไปประดับในตู้กัน
อ๋อ
บัวสีม่วง แล้วนี่ผักผักสารพีเนี่ยกินได้เนี่ยยอดกินตำส้มตำอ่ะ
อืม
สารพี ขึ้นไปข้างบนไปถ่ายวิวข้างบนเชิญเลย ขาสั่นผมเสียว
อ่า <laughs> คนดูแลก็ยังเสียวนะ <laughs> แล้วเราล่ะ แล้วเราจะเสียวไหมเนี่ย
เดียวอะไร
<laughs> เนี่ยอ่ะชมบรรยากาศทั้งหมด
อย่างน้อยผมขับเรือเป็น ท่านขึ้นไปแล้ว
นะครับ อ่ะเราดูบรรยากาศทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวจะแพนช้าๆนะครับ ให้รับบรรยากาศ ของตลาดน้ำวังสามวัง ตำบลนาวังหินนะครับ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
เอาไปดูได้นี่ที่เพจของตลาดน้ำสามวัง
นะครับ ในเพจก็มีนะครับ อ่ะเราดู ตอนนี้เราจะมาดูความเสียวกันละ เชือบ อ่ะนะครับ แฟบ ถ่ายช็อตซะหน่อย อ่ะตอนนี้ เรา ลงละ ต้องช้าๆนิดหนึ่ง